โอเคครับผมก็สวัสดีชาวฟีฟ่าชาวฟีฟ่าชาวคอนท่าชาวพีบีชาวพอยแบงค์ ชาวเลซิตี้กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยก็จะมา cast เกม Infestation Survival Story ซี แซด นะครับก็คือ วอซี นั่นเองนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยจะไม่ได้ไปเกรียนใครนะครับก็ภารกิจของเราในวันนี้เนี่ยผมเนี่ยก็จะเอา VSS เนี่ยไปดักคนในเซิร์ฟปกติในเซิร์ฟพรีเมียมในเซิร์ฟ Official อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าแตกเนี่ยเราก็ถือว่าเราแจกคนในเซิร์ฟไปแล้วกัน เก้าพัน บาท โอ้ยคลิปนี้เนี่ยขอกดไลค์สัก ห้าพัน ไลค์ได้ไหมคนดูเพราะว่ามันเสี่ยงจริงๆนะครับโอเคผมเนี่ยจะบอกอัปเดตทุกๆคนก่อนนะครับว่าณตอนนี้เนี่ยโปรเนี่ยน้อยลงแบบเห็นได้ชัดแล้วนะครับเพราะว่ามีทั้งแบนตัวแบนฮาร์ดแวร์แล้วก็ auto ban นะครับถ้าคนสมัครใหม่เนี่ยก็จะต้องลงอ่าเขาจะเรียกว่าอะไรจะเข้ามาแบบลง beginner พวกนี้ไม่ได้นะครับพวก พี วี พี ไม่ได้นะครับแต่ต้องเล่น no พี เค ก่อนหนึ่งชั่วโมงนะครับก็ถือว่ากองโปรได้เยอะแหละแล้วก็เอาจริงๆอ่ะต่อให้มีระบบทั้งแบนทั้งนู่นทั้งนี่ทั้งนั่นอ่ะถ้าคนที่มันจะเล่นเนี่ยมันก็เล่นเหมือนเดิมอะไรโปรอ่ะพี่ก็แค่อยากจะมาบอกว่าช่วยกันทำให้สังคมเกม วอซี เนี่ยมันดีขึ้นนะครับมันจะได้อยู่กับพวกเราเนี่ยไปนานๆนะครับทุกคนโอเคก็เดี๋ยวเราเริ่มภารกิจกันเลยแล้วกันนะ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยเริ่มแผนการดักคนฟาร์มกันเลยนะครับคือณตอนเนี้ยเซิร์ฟมันเพิ่งเปิดนะครับเป็นวันพฤหัสช่วงเวลาตอนนี้มันบ่ายสามสี่สิบนะครับเซิร์ฟเวอร์เพิ่งเปิดนะครับเพราะว่าปิด maintenance ไปนะครับณเวลานี้แหละคนอ่ะต้องรีบลงไปเพื่อแย่งกันฟาร์มบอสนึกออกปะเพราะเซิร์ฟมันเพิ่งเปิดไงเซิร์ฟมันเพิ่งรีมันน่าจะต้องรีบหาด้วยโอ้โหทำไมทำไมคนยังไม่เริ่มเข้าเลยอ่ะเซิร์ฟไหนดีวะสามคนเหรอเจ็ดสิบเอ็ด หกสิบแปดดีกว่าสี่คนมาเดี๋ยวเรา ขอให้มันหมาดแล้วกันวันนี้เอาจริงๆอ่ะถ้าถ้า VSS จะแตกเนี่ยก็ขอให้แตกท้ายคลิปแล้วกันนะคืออย่าเพิ่งลงไปเซิร์ฟแรกแล้วกูแตกเนี่ยกูงอมทั้งไม่ได้คลิปทั้งไม่ทั้งเสียตังค์ มีคนว่ะอย่าเพิ่งแตกเลยนะไอ้เหี้ยทั้งไม่ได้คลิปทั้งเสียเงินด้วยนะ เจอนะไงมันล่าบอสอยู่ยิงบอสไปแล้วหรือเปล่าวะนะไอ้เหี้ยแต่ว่าของแรไม่อิ่มเลยวะเฮ้ยมันตี้ใครตี้มาใครตี้มาวะนะไอ้เหี้ยชื่ออย่างโปเลยสัตว์กูไม่ให้มึงหรอกมีกี่ตัววะเนี่ยผมยังไม่เปิดจุดดีกว่าเท่าที่เห็นมีหนึ่งตัว ตาย ฮ่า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 โอ้ยแต่ว่าอย่าพึ่งเลยมันงงอะมันยังไม่ออกอะมันยังไม่ออกอะไอ้เหี้ย <laughs> เชื่อผมไหมว่ามันอะจะคิดว่าโปรแน่นอนนะครับมันยังไม่ออกเลยโอ้ยอย่าเพิ่งกูกลัวว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยสไนกระบอกเก้าพันโอ้ยมันออกแล้ว แต่เหมือนจะมีแค่คนเดียวนะเหมือนจะมีแค่คนเดียวนะเฮ้ยอย่ามาตีกูดิผีบ้า กระเป๋าใหญ่เกาะเหล็กหรือเปล่าวะน่ะโอเค เอ็ม สี่ ซี มี พี เค เอ็ม เกาะเหล็กโอ้โหโหได้หลายบาทนะเนี่ยได้ประมาณสิบบาทอยู่เนี่ยสิบบาทนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปอุ้ย ผีผีไล่ ลงมาหรือเปล่าวะเอ้ยมันลงมามันลงมา มันลงมาว่ะแต่กูไม่อยู่หรอกเชื่อละ เชื่อละเชื่อละ เชื่อละไปก่อนแล้วกันนะเซิร์ฟนี้ไปก่อนแล้วกัน อุ้ย เจอกันน้อง
Nice.
โอเคนะครับเซิร์ฟแรกถือว่าได้ฆ่าคนนะครับถือว่าได้ดักฟาร์มหนึ่งคนแล้วกันเดี๋ยวเราไปต่อเลยแล้วกันเดี๋ยวไปเซิร์ฟยี่สิบหรอไม่เอาอ่ะมันดูเยอะไปเซิร์ฟยี่สิบหกแล้วกัน เซิร์ฟยี่สิบหกเหมือนจะไม่มีคนว่ะคนดูแต่มีบอสอยู่นะ ไม่มีคนว่ะมีสี่คนมีปะวะเนี่ยไม่มีว่ะเซิร์ฟนี้ไม่น่ามีคนนะครับคนดูแต่มีบอส โอ้โหไม่มีคนไม่มีคนไปไปไปเดี๋ยวเราไปหาต่อนะครับเอาอย่างนี้เอาสักกี่ศพดีอะถึงจะแบบพอเอาสักกี่ศพดีอะวันเนี้ยเอาสักสิบศพแล้วกันนะจะทำได้หรือเปล่าไม่รู้นะไม่ใช่ไปตายนะตอนแบบศพที่ห้าศพที่หกอย่างนี้ก็ไม่เอานะโอเคเดี๋ยวเราดิสเลยแล้วกัน โอเคเซิร์ฟยี่สิบหกเมื่อกี้ผมลงไปสี่ สามคนอันนี้มียี่สิบห้า ยี่สิบห้าก็น่าลงแป๊บนึงนะเดี๋ยวดูก่อนไม่มีเซิร์ฟไหนเซิร์ฟสี่คนเลยวะงั้นไปเซิร์ฟยี่สิบห้าก็ได้ไป คือไม่ต้องตกใจนะจริงๆกับคนเล่นเนี่ยมันยังเยอะอยู่นะครับทุกคนแต่ว่าอันนี้มันเพิ่งเปิดเซิร์ฟเวอร์ได้ไม่ไม่เกินสิบนาทีนะครับแล้วผมก็รีบเข้ามาเพื่อจะมาดักคนฟาร์มเลยไงเซิร์ฟนี้ทำไมมันเงียบจังอะหูของบ้านเลยเฮีย เฮ้ยมีคนมีคนเอาละ พี เค เอ็ม ซะด้วย พี เค เอ็ม ซะด้วย แต่ วี เอส เราเล่นบนเขาไม่ได้ไง วี เอส มันมันต้องระยะแบบกลางๆนิดนึงอะ เชี่ยกูกลัวแตกว่ะเฮ้ยมันยิงอยู่ไหนกันวะ เฮ้ยยังไง มันยิงอะไรของมัน สองคนเลยว่ะคนดูไอ้เหี้ยเชี่ยสองคนเลยว่ะระยะนี้เล่นไม่ได้ว่ะเดี๋ยวต้องอ้อมไปนะครับ
A few moments later.
ไอ้เชี่ยเล่นยากว่ะ ผมเพื่อคนดูเลยเนี่ยอย่าลืมกดไลค์เอ้ยนะเจอหนึ่งตัว เห็นกูปะวะเชี่ยเล่นยากว่ะถ้าเป็น เอส พี อ่ะผมว่าผมว่าเล่นได้ง่ายกว่านี้อีกแต่ว่านี่มันเป็น วี เอส เว้ยมันต้องเล่นระยะแบบกลางๆอ่ะแล้วน่าจะมีแค่สองคนนะเซิร์ฟนี้อยู่ไหนวะน่ะ ดิสแล้วเหรอ เฮ้ยนี่ไง ตายหนึ่ง ดิดดีว่ะดิดดีว่ะวะหรือไม่ดีดีคนดูไอ้เหี้ยถ้ากู stream อยู่กูจะถามคนดูนะเนี่ยเชี่ยแล้วไอ้สัตว์ สวยแล้วสวยแล้วคนดูงี้ผมโดนมันเข้าหลังแน่ ตายดิเหี้ยโอ้โหเหี้ยกูแม่นจังวะ มีบอสด้วย หมดหรือยังหมดหรือยัง เหลือตัวเดียวว่ะมีบอสมันยังไม่ลงมา ผมว่าอิ่มแน่เลยว่ะเซิร์ฟเนี้ยแต่เอาจริงอ่ะมันก็ไม่ควรจะอิ่มอยู่ดีแม่งเสี่ยงชิบหายเลยเอา วี เอส ลงมามามาแบบเนี้ยมาทำเหี้ยอะไรแบบเนี้ยอุ้ยลงมาแล้วว่ะไอ้เหี้ยมันลงมาว่ะ สวยแล้วไอ้เหี้ยวุ่นวายไปหมดเลย สวยละ คุยละ คุยละ มันมีอะไรบ้างวะเนี่ยผมมี พี เอ็ม มันเดียวคุยมันลงมาปะวะมันลงมาแล้ว เชี่ยแล้วโอ้โหของบ้านเลย แป๊บนึงนะของบ้านเลย เฮ้ยกูโลดกูโลกไปหมดเลย ผมซื้อตู้ตั้งก่อนแล้วกัน ควยแล้วไอ้สัตว์ ควยแล้ว เฮ้ยมีมามีคนมา ควยแล้ว ควยเอ้ยหิว อุ้ยกูจะตายกูทำอะไรลงไปไอ้เหี้ยความหิวของไอ้สัตว์โอ้ย อย่าอย่านะอย่านะ โอ้ โอ้ยเหี้ยหิวของว่ะเซิร์ฟไหนเนี่ยโอ้ควยเอ้ยยังมีอีกเหี้ยโอ้มันยิงกันเอ้ยมันมีคนลงมาอีกเหรอ ซวยละ โอ้ยเหี้ยกู ยอมก็ได้วะ
Nice.
สองตัวแล้วจะเอาต่อดีไหมวะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อเลยแล้วกันไปเซิร์ฟไหนดีเซิร์ฟยี่สิบห้าเมื่อกี้ลงไปแล้วงั้นไปเซิร์ฟเจ็ดสิบสาม โอเค โอ้ย เซิร์ฟนี้เหมือนไม่มีคนว่ะคนดู กินอาหารก่อน แต่ว่าคนในเซิร์ฟเยอะอยู่แต่ไม่ไม่ได้ยินเสียงปืนเลยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยวีเดตตก ไอ้สัตว์ กูมองไม่เห็นได้ไงวะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ห่วย มองไม่เห็นได้ยังไงโอ้ เจ้า เจ้าพัง ไอ้เหี้ยโอ้ทำไมมันตายโง่อย่างนี้วะไอ้สัตว์ ใครอ่ะโอ้เซ็งจัดเลยโอ้ควยมันได้สองตัวเอง อืม โอ้ย โอ้ ไอ้เหี้ยควยเซ็งชิบหายเลยโอ้ปวดหัว ใครที่เล่น Infest อะผมบอกเลยนะในกลุ่มอะมันเอา snipe ผมลงไปขายแน่นอนคือเมื่อกี้เนี่ยผมมันลืมเอาบังเกอร์มาช่องสี่ไอ้เหี้ยผมกด macro ไปแม่งไปโดนยาเขียวควยชิบหายโคตรควยเลย มาไหนๆก็พังแล้วมานี่ดิ ไหนๆคลิปนี้ก็เอาแม่งสุดไปเลยถือว่าแม่งเคยเกรียนเข้ามาเยอะโอ้เซ็งชิบหายควยมือสั่นเลยอะมือสั่นเลยดูดิเหี้ยโอ้ เซ็งชิบหายเลยโคตรเซ็งเลยเออถ้าผมได้ยิงสักหลายๆตัวนี่แม่งแตกแบบแบบงงงเว้ยโอ้แล้วผมไม่เห็นมันได้ยังไงว่ามันแอบหรือวะไอ้เหี้ยโอ้โคตรเซ็งเลยโอ้ควย ไอ้เหี้ยนั่นโคตรโชคดีอะแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าเราเออมันก็เป็นนั่นแหละแต่ว่าก็อยากจะคิดว่าเออเราแจกคนในเซิร์ฟแต่ไม่เป็นไรหรอกมานี่ดิไอ้เหี้ย โอ้เซ็งชิบหายเลยเมื่อกี้ผมลงเซิร์ฟอะไรวะเจ็ดสิบสามควยแต่ว่ามันช่างแม่งไอ้เหี้ยเซ็งเลยสัตว์ไอ้เหี้ยนั่นโคตรโชคดีเลยเจ็ดสิบเอ็ดแล้วเจ็ดสิบสี่ก็ได้โอ้ ทำเพื่ออะไรเนี่ยคลิปเนี้ย โอ้ย ผมโคตรจะอิ่มเลย อิ่มใจ ขอกดไลค์ให้ถึง ห้าพัน แล้วกัน โอ้ยได้ยินเสียงคนแล้วแบบ อยากจะยิงแบบ มีคนดักหลังกูอีกหรือเปล่าเนี่ย ตายหนึ่งไอสัตว์ ตายสองไอเหี้ยคุยคุยชีวิตกูมีแต่คุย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 เป็นบ้าแล้วเว้ย ไอ้เหี้ยไหนอะ ไอคนเมื่อกี้เนี่ยอยากอยู่ไหนอะอยากอยากโดนอะไอ้เหี้ย สองเม็ดเม็ดละหัว นี่กูดักฟาร์มหรือกูเอากิจกรรมแจกของเอาอะไรลงมาแจกเนี่ยไม่ได้อะไรเลยอะ โอ้ เข้าไหนเนี่ยงงชิบหายเลยเอางี้ดีกว่าคนดูเดี๋ยวผมขาย เอส พี หก ไปดีกว่า สามพัน พอก็ผมเล่นแบบไม่กลัวแล้วมันลงมาแล้วแตกก็คือแตกผมไม่กลัวผมไม่สนแล้วด้วยผมเล่นบ้าเลยแหละ น่ะมึงมาตบกูทำควยอะไรอ่ะไอ้เหี้ยบอส อุ้ยสวยละ มันตายตรงนี้ใช่ปะเมื่อกี้มันเกิดน่าจะเกิดตรงนู้นโอเคมามึงมาเลยอุ้ยรอบนี้อิ่มว่ะไอสัตว์อิ่มจริงว่ะ มาละ มา มึงเข้ามาเลยสัตว์ มึง มึงเข้ามาเลยเฮีย กูบ้าแล้วด้วยมึงเข้ามาเลย มึงเข้ามา เฮ้อ มึงเข้ามาเลยมาอีกไหมไอ้งามไส้มึงหิวมาในกูเหรอฮะกูเหลือของไว้มึงแค่นี้ก็ได้วะเจอกันเด้อ ไปเจอกัน
Nice.
เอาตรงไหมไม่มีกระจิตกระใจถ่ายคลิปแล้วอยากไปดูในกลุ่มชิบหายเลยผมดูก่อนนะแม่ง มันน่าจะยังไม่ลงขายหรอกแต่ถ้าใครอยู่ในกลุ่ม Infestation เนี่ยก็ลองลองดูแล้วกันนะมันสไนกูและคลิปนี้ก็ลงวันนี้ด้วยไอคนชื่อเมื่อกี้เนี่ยคอมเมนต์หน่อยที่มึงได้ไปเนี่ยมึงมึงเหมือนถูกหวยแบบโคตรโชคดีนะ เก้าพัน บาทคือกูไม่เห็นมึงอยู่ขวามือกูได้ยังไงวะไอ้เขาเดินมาตั้งนานหรือมึงแอบอยู่วะเอาเป็นว่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคนดูก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe พี่ด้วยกูเซ็ง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมไปละคุย